ที่เห็นคล้ายลูกโลกอยู่ขณะนี้คืออาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์ สร้างขึ้นเป็นมหานุสรณ์แด่คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เพื่อเป็นศูนย์กลางการบริหารงาน เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ไปทั่วโลก เป็นสถานที่เรียนพระปริยัติธรรม เป็นศูนย์กลางศึกษาภาษาบาลีของโลก และเป็นศูนย์กลางงานอบรมศีลธรรมให้แก่ผู้คนในสังคมไทย สืบสานมโนปณิธานหลวงปู่ สู่อาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์ วิชาธรรมกายเป็นมรดกอันล้ำค่าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้ค้นพบกลับคืนมาสู่โลกอีกครั้ง และเมตตานำมาสั่งสอนแก่เหล่าศิษยานุศิษย์และฝากฝังให้ทุกคนช่วยกันเผยแผ่ออกไป เพื่อเป็นแสงสว่างให้แก่ชาวโลกทั้งมวล ที่ท่านเห็นด้านหลังอยู่นี้ ก็คืออาคารคุณยายร้อยปี คุณยาย คุณยายครับ คุณยาย